เทคนิคในการที่จะเริ่มอาหารเสริมให้ลูกนะคะ ว่าจะเริ่มอาหารเสริมยังไงให้ลูกกินง่าย สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ วันนี้นะคะหมอป๊อปมีเทคนิคในการที่จะเริ่มอาหารเสริมให้ลูกนะคะ ว่าจะเริ่มอาหารเสริมยังไงให้ลูกกินง่ายนะคะ วันนี้มี 3 เทคนิคนะคะ อันที่1นะคะก็คือให้เริ่มทีละน้อยนะคะ เวลาให้เริ่มเนี่ยวันแรกเราอาจจะให้แค่ชิมๆแตะๆก่อนนะคะ ถ้าลูกไม่เอาก็ไม่ต้องบังคับ แล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณนะคะ อันที่2นะคะให้เริ่มทีละอย่างนะคะ อาทิตย์ละอย่างนะคะ หรืออย่างน้อยเนี่ยต้อง 3 วัน เพื่อที่จะได้ดูว่าลูกแพ้หรือไม่นะคะ ถ้าเราให้ไปอย่างเช่นข้าวนะคะ ก็ให้ไปอย่างน้อย 3 วันนะคะ ถึง 7 วันได้เลยนะคะ เราอย่าเพิ่งให้สลับหรือว่าอย่าเพิ่งเอาอย่างอื่นมาผสมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอาการแพ้เช่น หน้าบวมปากบวมมีผื่นนะคะ อุจจาระเป็นมูกเลือดหรือว่ามีคลืดคลาดเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณของการแพ้อาหารชนิดนั้นๆได้ เราจะได้ไม่งงนะ ไม่สับสนว่าลูกแพ้อะไรกันแน่นะคะ ถ้าเราเริ่มทีละอย่างนะคะ และอันที่3นะคะ บรรยากาศในการให้นะคะ จะต้องเป็นบรรยากาศที่มีความสุขนะคะ คนเลี้ยงคนป้อนเนี่ยก็จะต้องป้อนด้วยความสุขนะคะ ค่อยๆหลอกล่อกันไปนะคะ ห้ามบังคับนะคะ แล้วอาหารเนี่ยก็ต้องดูตามความหนืดนะคะ ว่าลูกชอบแบบไหนนะคะ บางคนก็สามารถเริ่มที่อาหารบดได้เลย หรือลูกบางคนอาจจะต้องเริ่มเป็นอาหารเหลวๆก่อนนะคะ ปั่นให้เหลวคล้ายๆนมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับเพิ่มความหนืดของอาหารให้เป็นอาหารบดนะคะ หรือบางคนอาจจะต้องเอานมที่กินอยู่เนี่ยมาผสมด้วยนะคะ เพื่อให้เขาคุ้นเคยกับรสชาติ ค่อยๆปรับไปนะคะ ว่าลูกชอบแบบไหนนะคะ ห้ามบังคับแล้วก็บรรยากาศจะต้องมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อปก็ฝากไว้ 3 ข้อนะคะ ในการที่จะเริ่มอาหารเสริมให้ลูกกินง่าย อันที่1นะคะ เริ่มทีละน้อยนะคะ2นะคะ เริ่มทีละอย่างเพื่อที่จะดูว่าแพ้อะไรนะคะ จะได้ไม่สับสนนะ และอันที่3นะคะ บรรยากาศในการกินจะต้องมีความสุขนะคะ ห้ามบังคับนะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับไปตามลูกนะคะ ว่าลูกชอบแบบไหนนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ